สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มารับรถวันแรกครับผม นี่ ดูไฟ ดูไฟ ผมชอบไฟตัวนี้ ล้อแม็กก็สวยนะฮะ แล้วก็ เป็นชื่อผมด้วย เย้ เดี๋ยวดูรอบคัน นี่เลยครับ ผมให้ดูข้างหลังนะ Prerunner สติ๊กเกอร์ สวยนะนี่ ดูไฟ เป็น LED แล้วก็มีกล้อง แต่ผมว่าหนักอยู่นะ <laughs> หนักหนัก ผมว่าผมต้องไป ใส่เครื่องช่วย เครื่องผ่อนแรง กระจกมีไฟเลี้ยวตรงนี้เลยครับ ไฟตัดหมอก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เมื่อกี้ผมแอบเปิดกระจกนี้ไว้ ให้กลิ่นมันออก ผมว่ากว้างนะ ผมว่ากว้างเลยล่ะครับ ผมว่ากว้าง งัดงัด งัดนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเปิดกว้างๆให้ดูนะครับ ฮึบ สุด สุดจัด เอ้ย ผมว่าสบาย กว้างกว้างกว้างเลยแหละ เฮ้ย ถอยมาลูก กว้างเลยนะ ขึ้นลงสบายผมว่า ผมไม่รู้ว่ามีตรงนี้ทำไม ตอนลงเหยียบตรงนี้ลงตรงนี้เลยก็ได้ มือจับ มือจับนี่น่าจะ ต้องเปลี่ยนละมั้ง ใจเย็นๆ บอกว่าปิดประตูไม่แน่นโอเค เรามาดูข้างในกันนะครับ โอ้โหจอ เอ้ย ได้ผมว่าได้ ที่เก็บของครับ อันนี้ไม่มีที่แต่งหน้าให้ แต่ฝั่งนี้มีอยู่เด้อ ขับยังไงวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 R ถอย มีอะไรให้กดบ้างเนี่ย ซื้อมาไม่ค่อยได้ขับหรอกครับซื้อมาจอด <laughs> ปกติแว้นมอไซค์สนุกกว่า ผมไปไหนมาไหนผมชอบแว้นมอไซค์ ผมก็ดูไม่เป็นหรอก <laughs> เดี๋ยวต้องไปลองฝึกใหม่ ปกติขับแต่5เกียร์แล้วก็ออโต้ แต่นี้มีเป็นแบบ6เกียร์ รีวิวคร่าวๆนะครับ มีให้ไปซื้อเลขหวยด้วย ขอบคุณครับ